ควันขโมงอุ้ยทางตรง ไม่ได้พันยาเลยนะไอวอลแล้วตั้งพันยาก็ได้แล้วนะ ไม่รู้อ่ะข้างบนวิ่งอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ จ้าเอ๋
เล่น14,000ให้ดูหน่อยครับ
เล่นครับ จ้าเอ๋ ไม่ล่ะขอบใจนะ สวยครับน้อง
อาทิตย์หน้าแรงดีรอดูเลยครับ
รีต้นเดือนอ่ะ ไม่น่าจะได้วางอ่ะ
ระหว่างอีบิทกับวินวูฟชอบตัวไหนกว่ากันครับ
<laughs> มาสิพี่ล่อหมดนี่กับระเบิดกูนี่ล่อไปหมดทุกอันเลย สมองอย่างเยอะเลย แล้วผมจะอยู่ข้างล่างล่อให้มันมาตรงคลัง มาลงมาครั้งนี้มา ไอ้บิดครับ ของแท้
500
Easy bro easy bro easy bro ไม่ต้องขยับไปไหนเลย เฮลว่ะ